ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในพระราชบัญญัติเทศบาล นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ ต่อมานะครับบทที่สามทวิการทำการนอกเขตเทศบาลและการทำการร่วมกับบุคคลอื่นนะครับ ในมาตราห้าสิบเจ็ดทวิเทศบาลเนี่ยอาจจะทำกิจการนอกเขตได้นะครับ ซึ่งมีกรณีดังนี้วงเล็บหนึ่ง การนั้นเนี่ยจำเป็นต้องทำและเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่ภายในเขตของตนนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำและอยู่ในอำนาจหน้าที่นะครับวงเล็บสองเนี่ยได้รับความยินยอมจากเทศบาลและคณะกรรมการสุขาภิบาลสภาจังหวัดหรือสภาตำบลแห่งท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและวงเล็บสามได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในมาตราห้าสิบเจ็ดตรีเทศบาลอาจทำการร่วมกับบุคคลอื่นโดยก่อตั้งบริษัทจำกัดหรือถือหุ้นในบริษัทจำกัดนะครับเมื่อเป็นกรณีดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง บริษัทจำกัดนั้นมีวัตถุประสงค์เฉพาะเพื่อกิจการค้าขายอันเป็นสาธารณูปโภค วงเล็บสองเทศบาลต้องถือหุ้นเป็นมูลค่าเกินกว่าร้อยละห้าสิบของทุนที่บริษัทนั้นเนี่ยจดทะเบียนไว้ ในกรณีที่มีหลายเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสุขาภิบาลถือหุ้นอยู่ในบริษัทเดียวกันให้นับหุ้นที่ถือนั้นรวมกันนะครับก็คืออ่าถ้ามีท้องถิ่นร่วมด้วยเนี่ยนะครับก็ให้นับรวมกันเลยนะครับจะต้องเกินกว่าร้อยละห้าสิบ และในข้อสามนะครับจะต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ นี่คือในสามกรณีนะครับการเปลี่ยนแปลงจำนวนหุ้นที่เทศบาลถืออยู่ในบริษัทจำกัดเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ วรรคต่อมานะครับความในวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองของวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ใช้บังคับในกรณีที่บริษัทจำกัดที่เทศบาลร่วมก่อตั้งหรือถือหุ้นนั้นเนี่ยไม่มีเอกชนถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับนี่คือใน มาตราห้าสิบเจ็ดตรีนะครับในกรณีที่เทศบาลเนี่ยอาจจะทำการร่วมกับบุคคลอื่นโดยการก่อตั้งบริษัทจำกัดหรือถือหุ้นในบริษัทจำกัดนะ